อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ วิชาวิทยาศาสตร์ ม.หนึ่ง นะคะ เราเรียนเรื่องของความแปรปรวนของลมฟ้าอากาศนะคะ ลมฟ้าอากาศหมายถึงอะไร ลมฟ้าอากาศก็คือสภาวะอากาศที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งในพื้นที่แห่งหนึ่งนะคะ เนื่องจากสภาพพื้นผิวโลกในแต่ละแห่งก็จะมีการรับความร้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยไม่เท่ากัน อย่างเช่นบางแห่งเป็นพื้นดิน บางแห่งก็จะเป็นพื้นน้ำนะคะ ก็ในแต่ละบริเวณก็จะมีอุณหภูมิและปริมาณไอน้ำในอากาศเหนือบริเวณดังกล่าวที่แตกต่างกันนะคะ ความกดอากาศในแต่ละพื้นที่ก็มีความแตกต่างกัน ส่งผลให้เกิดลมเกิดขึ้น ถ้าอุณหภูมิและความกดอากาศระหว่างสองบริเวณมีความแตกต่างกันมาก อากาศก็จะเกิดการเคลื่อนที่อย่างรุนแรงนะคะ ทำให้เกิดความแปรปรวนของลมฟ้าอากาศ อย่างเช่น เกิดลมมรสุม พายุฝนฟ้าคะนอง พายุหมุนเขตร้อนเป็นต้น รวมทั้งทำให้เกิดพวกฤดูกาลต่างๆนะคะ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมได้ เรามาดูกันว่าพายุฝนฟ้าคะนองคืออะไร พายุฝนฟ้าคะนองนะคะ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นประจำ โดยจะก่อตัวขึ้นในบริเวณเฉพาะถิ่นเท่านั้นนะคะ เฉพาะถิ่น และครอบคลุมพื้นที่ไม่กว้างมากในระยะเวลาสั้นๆนะคะ เกิดจากน้ำในแหล่งน้ำเนี่ยระเหยกลายเป็นไอน้ำในปริมาณมาก ทำให้มันมีความชื้นในอากาศสูง เมื่ออากาศเคลื่อนที่เข้าสู่ระดับความสูงที่มันสูงขึ้น แต่อุณหภูมิก็จะเกิดต่ำลง ไอน้ำก็จะเกิดการควบแน่น กลายเป็นเมฆชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเมฆคิวมูโลนิมบัส ทำให้เกิดฝนตกหนัก มีลมกระโชกแรง เกิดฟ้าแลบ แล้วก็เกิดฟ้าผ่านะคะ สำหรับประเทศไทย พายุฝนฟ้าคะนองก็สามารถก่อตัวได้เกือบตลอดเวลาแล้วก็ทุกพื้นที่ เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตร มีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวใช่ไหมคะ เอื้อต่อการก่อตัวของพายุฝนฟ้าคะนอง ดังนั้นในช่วงเดือนมีนาถึงพฤษภาจึงเป็นช่วงฤดูร้อนของประเทศไทย พายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นก็จะมีความรุนแรงมากกว่าปกตินั่นเอง โดยผลที่เกิดขึ้นจากพายุฝนฟ้าคะนองก็จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลกนะคะ เนื่องจากปริมาณน้ำฝนที่มันตกลงมาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแหล่งน้ำให้กับสิ่งมีชีวิตได้อยู่อาศัยและบริโภค รวมไปถึงการประกอบอาชีพต่างๆนะคะ อย่างเช่น ชาวนาชาวสวนเป็นต้นนะคะ แต่ในปัจจุบันก็จะเห็นได้ว่าสิ่งแวดล้อมก็จะถูกทำลายเนื่องจากการกระทำของมนุษย์แล้วก็ธรรมชาติ ทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยมันเสียสมดุล ส่งผลให้พายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยมันมีความรุนแรงมากกว่าปกติ ทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ อย่างเช่น อุทกภัย วาตภัย เป็นต้นนะคะ อ่ะเรามาดูกันว่าการเกิดและการพัฒนาของพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยมันมีกี่ระยะนะคะ พายุฝนฟ้าคะนองมีสามระยะ ระยะแรกคือระยะเจริญเติบโต ระยะเจริญเติบโตก็คืออากาศที่มันมีอุณหภูมิและความชื้นเนี่ยมันสูง มันเกิดการลอยตัวสูงขึ้น ทำให้มีการลดลงของอุณหภูมิตามความสูง และไอน้ำในอากาศก็มีการควบแน่นเป็นละอองน้ำอย่างต่อเนื่อง เกิดเป็นก้อนเมฆขนาดใหญ่ ระยะต่อมาระยะเจริญเติบโตก็คือยอดเมฆมีการปะทะกับรอยต่อของชั้นบรรยากาศทำให้ไม่สามารถลอยตัวสูงขึ้นไปได้อีก ยอดเมฆจึงเกิดการแผ่ออกทางด้านข้างนะคะ ไปในแนวราบ ต่อมาเกิดฝนตกหนักลมแรงเกิดฟ้าแลบฟ้าผ่า และก็อาจจะเกิดลูกเห็บได้ ระยะสุดท้ายก็คือระยะสลายตัว ก็คือฝนค่อยๆหมดไป ทำให้ลมที่มันพัดลงสู่พื้นโลก มีอัตราเร็วลดลง เมฆก็จะเริ่มมีการสลายตัวนะคะ อ่ะเรามาดูกันว่าความแตกต่างระหว่างฟ้าผ่าฟ้าแลบและฟ้าร้องคืออะไร ฟ้าผ่านะคะ ก็คือเกิดจากการที่ประจุลบของฐานก้อนเมฆถูกเหนี่ยวนำเข้าหาประจุบวกบนพื้นดิน หรือเกิดจากประจุบวกบนยอดก้อนเมฆถูกเหนี่ยวนำเข้าหาประจุลบบนพื้นดินนะคะ อันที่สอง ฟ้าแลบ ฟ้าแลบเกิดจากการที่ประจุลบของฐานก้อนเมฆถูกเหนี่ยวนำเข้าหาประจุบวกในก้อนเมฆหรือระหว่างก้อนเมฆกับก้อนเมฆนั่นเอง ต่อมาฟ้าร้อง ฟ้าร้องก็คือเกิดจากการที่ฟ้าแลบหรือว่าฟ้าผ่าทำให้อากาศมันมีอุณหภูมิสูงแล้วก็เกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็วทำให้เกิดคลื่นส่งเสียงดังออกมานะคะ มาดูกันว่าพายุหมุนเขตร้อนคืออะไร เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วว่าพายุฝนฟ้าคะนองคืออะไร ฝน พายุฝนฟ้าคะนองก็คือเกิดบริเวณแคบนะคะ และเกิดในระยะเวลาสั้นๆ แต่ว่าในบางช่วงของประเทศไทยก็อาจจะมีฝนตกหนักบริเวณกว้างแล้วก็ระยะเวลานาน จึงทำให้เกิดน้ำท่วมแล้วก็ลมแรง ซึ่งไอปรากฏการณ์เนี่ยก็คือพายุหมุนเขตร้อน ตรงรอบๆนี้นะคะ ก็คือแนวพายุฝนฟ้าคะนอง ก็คือบริเวณรอบนอกกำแพงตาพายุนะคะ ก็คือประกอบด้วยพวกเมฆคิวมูโลนิมบัส ซึ่งก่อให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง มีฝนตกหนักสลับกับเบา และมีลมกระโชกแรงสลับกับลมอ่อนๆนะคะ ต่อมาถัดเข้ามาบริเวณข้างในนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากำแพงตาพายุ ซึ่งบริเวณรอบๆของกำแพงตาพายุ ก็จะเป็นบริเวณที่มีพายุรุนแรงแล้วก็มีฝนตกหนัก ตรงกลางก็คือตาพายุนะคะ บริเวณตาพายุเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งศูนย์กลางของพายุ ลักษณะก็จะเป็นทรงกลมหรือกลมรีนะคะ ในบริเวณนี้จะมีท้องฟ้าโปร่งแล้วก็มีลมสงบทำให้อากาศร้อนอบอ้าวนั่นเองอ่ะเรามาดูกันว่าการหมุนเวียนของอากาศนะคะ พายุหมุนเขตร้อนก็จะเกิดขึ้นบริเวณเหนือพื้นมหาสมุทร เมื่อน้ำในมหาสมุทรเนี่ยมันมีอุณหภูมิสูงขึ้น จะเกิดการระเหยกลายเป็นไอน้ำในปริมาณมากนะคะ อากาศจะร้อนชื้นและลอยตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นบริเวณกว้าง อากาศบริเวณรอบข้างจึงเคลื่อนตัวเข้ามาแทนที่ และประกอบกับการหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้อากาศเนี่ยพัดเวียนเข้าหาจุดศูนย์กลางของบริเวณนั้น โดยอากาศก็จะพัดเวียนทวนเข็มนาฬิกาในซีกโลกเหนือ และพัดเวียนตามเข็มนาฬิกาในซีกโลกใต้นะคะ กลายเป็นพายุที่มันมีความรุนแรงนะคะ เรามาดูกันชื่อพายุเขตร้อน ชื่อแรกก็คือไซโคลน ไซโคลนเนี่ยก็คือพายุที่ก่อตัวที่มหาสมุทรอินเดียและอ่าวเบงกอล อันที่สองก็คือเฮอริเคน เฮอริเคนเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสลาตันนะคะ พายุสลาตัน ก่อตัวขึ้นที่มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ทะเลแคริบเบียน และอ่าวเม็กซิโก ไต้ฝุ่น พายุไต้ฝุ่นก็คือก่อตัวกันที่มหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้ วิลลี่วิลลี่เกิดขึ้นในแถบทวีปออสเตรเลีย สุดท้ายบาเกียวเกิดขึ้นในประเทศฟิลิปปินส์นะคะ พายุหมุนเขตร้อนแบ่งออกเป็นสามประเภท โดยจะใช้ความเร็วของลมที่พัดรอบใจกลางพายุเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง แบ่งออกได้สามประเภทก็คือพายุดีเปรสชันหรือพายุเขตร้อน ความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางนะคะ ก็คือจะน้อยกว่า หกสิบเอ็ด พายุเอ่อพายุดีเปรสชันก็จะมีท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วก็ปกคลุมด้วยเมฆหนาทึบ มีฝนตกปานกลางหรือตกหนักแผ่เป็นบริเวณกว้างแล้วก็ตกติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ ต่อมาพายุโซนร้อน พายุโซนร้อนก็คือมีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลาง หกสิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด มีฝนตกหนัก สุดท้ายพายุไต้ฝุ่น พายุไต้ฝุ่นก็คือความเร็วลมใกล้ศูนย์กลาง หนึ่งร้อยสิบแปด เป็นต้นไป พายุไต้ฝุ่นจะมีความเร็วลมมากที่สุดนะคะ น้อยที่สุดก็คือ depression อ่ะ มาดูพายุไต้ฝุ่นก็คือจะมีฝนตกหนัก ลมพัดแรง เกิดในทะเลจีนใต้ ถ้าพัดขึ้นฝั่งในทวีปอเมริกา ก็จะเรียกว่าพายุทอร์นาโดนั่นเอง พายุหมุนเขตร้อนในประเทศไทยก็ส่วนใหญ่เป็นพายุดีเปรสชันนะคะ เนื่องจากพื้นดินแล้วก็เทือกเขาของประเทศพม่า เวียดนาม ลาว และกัมพูชา รอบล้อมด้วยเพื่อนบ้านนะคะ เปรียบเสมือนเป็นกำแพงช่วยลดความรุนแรงของพายุ ก่อนที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ดังนั้นความรุนแรงของพายุทางตอนบนของประเทศไทยเนี่ยเป็นไง มันก็จะน้อยกว่าทางภาคใต้ที่มันอยู่กับทะเลนะคะ ซึ่งพายุที่พัดขึ้นฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะเกิดความรุนแรงมาก ทำให้เกิดลมแรงและฝนตกหนักจนเกิดอุทกภัยเกิดขึ้น หากเกิดพายุหมุนเขตร้อนรุนแรงในบริเวณทะเล ก็อาจทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ที่เป็นอันตรายต่อการเดินเรือ หากคลื่นใหญ่เข้าสู่ชายฝั่งก็อาจทำลายพื้นที่ชายฝั่งได้ ซึ่งเรียกว่าคลื่นพายุซัดฝั่งนะคะ เรามาดูแนวทางการป้องกันพายุหมุนเขตร้อน แนวทางการป้องกันของพายุหมุนเขตร้อน เตรียมพร้อมรับมือพายุหมุนเขตร้อน สิ่งที่ควรปฏิบัติก่อนเกิดพายุหมุนเขตร้อนนะคะ ก็คือเราจะต้องติดตามข่าวสารของพยากรณ์อากาศอยู่เสมอนะคะ สอง เตรียมเครื่องอุปโภคบริโภคให้พร้อมนะคะ อย่างเช่นยารักษาโรค มีด เชือก เทียน น้ำดื่มสะอาด พวกนี้เป็นต้น เรียนรู้เกี่ยวกับแผนฉุกเฉินประจำสถานที่ เรียนรู้วิธีการใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้า เตรียมโทรศัพท์ อย่าลืมว่าเตรียมโทรศัพท์แล้วเราอย่าลืมว่าจะต้องเตรียมเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินนะคะ เพื่อรองรับเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ ต่อมาอันที่สอง สิ่งที่ควรปฏิบัติขณะที่เกิดพายุหมุนเขตร้อน ก็คือมีสติให้มากๆ อย่าตกใจ อย่าตื่นตระหนกนะคะ ปกป้องตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่น ปิดอุปกรณ์ที่เป็นที่ใช้แก๊ส หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด หากอยู่ในบ้านหรือว่าอาคารก็ควรอยู่ห่างจากหน้าต่างหรือว่าวัตถุอื่นๆที่อาจตกลงมา และควรลงไปอยู่ที่ชั้นล่าง หากกำลังขับขี่รถยนต์ก็ควรจอดรถนะคะ โดยจอดให้ห่างจากต้นไม้ สะพานลอย เสาไฟฟ้า สิ่งอันตรายอื่นๆนะคะ หากเป็นไปได้ทางที่ดีควรจอดที่ใต้อาคาร หลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณกลางแจ้ง ควรเข้าไปอยู่ในบ้านหรือว่าอาคารบ้านเรือนนะคะ สาม ก็คือสิ่งสุดท้ายสิ่งที่ควรปฏิบัติหลังพายุสงบ ก็คือตรวจสอบอาการบาดเจ็บของตนเองแล้วก็บุคคลรอบข้าง อพยพจากอาคารที่มันมีความเสียหายและไม่เข้าไปในอาคารดังกล่าว หากได้กลิ่นแก๊สหรือว่าได้ยินเสียงวัสดุเนี่ยมันเสียดสีกัน ให้ปิดถังแก๊สแล้วก็เปิดหน้าต่าง แล้วออกห่างจากบริเวณนั้นโดยเร็ว และไม่จุดไฟหรือเปิดสวิตช์ในอาคาร สุดท้ายให้ความช่วยเหลือเพื่อนบ้านนะคะ พยายามติดต่อขอความช่วยเหลือจากเขานะคะ แล้วก็ติดตามข่าวสารนั่นเอง